จุยโอ้ โอเค โอ้ย โอ้ย คุณผู้ชมจ๊ะ อย่าเข้าใจว่าใครมาวางท่ออะไรให้อับดุลสะดุดมาแกล้งอับดุลนะทุกคนรักอับดุลจะตายอับดุลรู้นะจ๊ะ และก็ท่อที่อับดุลสะดุดเนี่ย ไม่ใช่ท่อธรรมดานะจ๊ะ มันมีความหมายของมันเองอยู่จ้ะนี่นี่นี่ดูดูกว้างๆเลยนี่ หนึ่ง สองสามสี่โอ้เยอะแยะเลย นี่คือท่อที่ เป็นตำแหน่งของท่อนะระบายน้ำท่อประปา ท่อส้วมท่ออะไรพวกนี้ซึ่งจะต้องวางอยู่ในผนังจ้า และ และนี่จ้ะเขาก่อนที่จะเทพื้นเทอะไรพวกนี้นะเราจะต้อง วาง sleeve เขาเรียกว่าวาง sleeve ท่อเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้มันมีท่อของท่อระบายน้ำอ่างล้างหน้านะท่อระบายน้ำพื้นนะท่อระบายน้ำส้วมนะ เพื่อที่จะให้งานระบบประปา เขามาดำเนินการต่อได้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้วางเอาไว้ก่อนเนี่ยนะหมายความว่ายังไงหมายความว่า ท่อพวกนี้ มันจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ให้มันมา สู่ในจุดที่ผนังที่เราต้องการได้นะจ๊ะ เช่น ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า ต้องมีน้ำที่ระบายจากการล้างมือของเราล้างหน้าของเรา ระบายลงไป และนี่แหละจ้ะที่เขาวางตำแหน่งอันนี้ไว้เพื่อให้รู้ว่าโอเคตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าแล้วนะ ติดตั้งอ่างได้ถูกต้องตรงนี้ตามนี้นะจ๊ะ ในการก่อสร้างที่ดีเนี่ยจะต้องมีการตรวจเช็คตำแหน่งก่อนด้วยนะว่า ระยะห่างถูกต้องไหมติดตั้งถูกต้องไหม เพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาตอนที่เราจะติดตั้งอุปกรณ์จริงๆไงล่ะจ๊ะ ไปเดี๋ยวดุลพาไปดูว่า งานก่อสร้างที่ดีที่มืออาชีพเขาทำกันเนี่ย เขาทำอะไรกันต่ออีกแม่ เจ๋งจริงเลยมืออาชีพพวกนี้ดุลชอบจริงเลยทำงานมืออาชีพ